คลิปนี้สำหรับคนที่ขี้อายขี้เขินไม่กล้าไลฟ์สดนะคะปูก็เป็นคนหนึ่งนะที่ไม่เคยกล้าไลฟ์สดเลยเป็นคนขี้เขินขี้อายมากๆเลยนะคะ และใครจะเชื่อเนาะว่าตอนนี้ปูเป็นโค้ชสอนไลฟ์สดแล้วนะคะ ทุกคนขาไลฟ์ครั้งแรกไม่มีใครเก่งตั้งแต่ไลฟ์แรกนะคะไม่มีใครเป็นผู้เชี่ยวชาญตั้งแต่ไลฟ์แรกนะคะ การที่เราจะพัฒนาทักษะการพูดให้เป็นคนที่เขินน้อยลง แล้วก็พูดเป็น professional มากขึ้นคือการฝึกค่ะนะสิ่งหนึ่ง trick หนึ่งที่ปูจะมาฝากคือฝึกหน้ากระจกทุกคนนะฝึกพูดหน้ากระจก หรือหัดพูดวิดีโอคอลคุยวิดีโอคอลนะคะมากกว่าคุยโทรศัพท์ที่ไม่เห็นหน้านะคะพยายามให้เห็นหน้านะคะแล้วก็ฝึกคุยกับคนแปลกหน้าเยอะๆนะคะหยุดกังวลนะคะหยุดคิดว่าคนอื่นเขาจะคิดยังไงกับเราคือ ให้เราคิดว่าเรามาแบ่งปันเรื่องราวดีๆค่ะ เส้นทางใน TikTok ที่เราเข้ามาเราเข้ามาได้ยังไง มีเรื่องมากมายเลยที่เราสามารถคุยได้นะคะ และที่สำคัญนะคะยิ้มแก้เขินได้เลยนะคะ คนชอบคนผู้จัดที่ยิ้มและอารมณ์ดีนะคะ และ trick สุดท้ายที่จัดว่าเด็ดเลยคืออะไรตลบหลังเลย ถ้าเรายิ่งเป็นคนที่อายมากนะคะ ให้เรา acting เสมือนว่า เราเก่งเราเป็นผู้เชี่ยวชาญ คนเก่งเขาทำยังไงล่ะนะสูดลมหายใจเข้าลึกๆค่ะ แล้วเวลาขึ้นไลฟ์เปรียบเสมือนกับเราไม่กลัวไม่อาย และสำหรับคนที่ขี้อายตัดสินใจจะออกมาไลฟ์สดแล้วนะคะ ให้ไปดูคลิปการตั้งค่า สอนการตั้งค่าที่ช่องของปูได้เลยทิปแรกค่ะ สอนเกี่ยวกับการตั้งค่านะคะ ใครที่ดูนะคะ รับรองว่ากล้าออกมากดกล้องไลฟ์สดแน่นอนนะคะ รวมถึงบอก basic basic พื้นฐานว่าออกมาพูดอะไรได้บ้างนะคะ